ก็ศรีจันทร์ครับในงานแถลงข่าวนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้เราเราอยากจะเล่าเรื่องของ T-Beauty เนาะซึ่งเราคิดว่าเป็นเป็น หนึ่งในอุตสาหกรรมที่สำคัญสำหรับอนาคตของประเทศไทยนะครับเราก็อยากเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เอ่อให้ความสำคัญกับตลาดนี้มากๆนะครับแล้วก็เราพูดถึง T-Skin ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าผิวและอากาศแถวนี้เนี่ยมันส่งผลต่อวิธีการพัฒนาเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวมากๆเราเชื่อว่าเราอยู่ที่นี่มานานเราเข้าใจผิวคนไทยมากจริงๆครับ
คิดว่าเปลี่ยนโลโก้ด้วยไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็เป็นโอกาส สำคัญเลยในการเปลี่ยน corporate logo นะครับสำหรับการก้าวไปสู่ยุคใหม่ของศรีจันทร์นะครับเราก็เอ่อเชื่อว่าอย่างเราเราเลือกองค์ประกอบเนาะตัวศอศาลาเนี่ยมาจากมาจากมาจากชื่อบริษัทเราเนี่ยแต่ว่าเราเลือกตัวอักษรไทยเพราะรู้สึกว่าตัวอักษรไทยเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมี การซ่อนลายของพระจันทร์ไว้ด้วยเพราะว่าเราเนี่ย เอ่อบริษัทเราเนี่ยสร้างขึ้นมาจากจากความเป็นพระจันทร์นะเราเรียกว่า Moon Identity นะครับไม่ว่าจะเป็นศรีจันทร์ศศิเนี่ยก็มาจากชื่อพระจันทร์ทั้งนั้นครับ
ด้านผลิตภัณฑ์เป็นไงบ้างคะเรียกว่าออกมาเยอะมากๆเลยตอนนี้นะ
ค่ะสำหรับ Product ของเราวันนี้เป็นงานศรีจันทร์ House of Base นะคะก็ต้องบอกว่าเป็น Base Makeup เนี่ยแหละค่ะเปิดบ้าน
อะฮะ
Base Makeup นะคะวันนี้เรามา showcase นะคะทั้งแบรนด์ศรีจันทร์แล้วก็แบรนด์ศศิเลยนะคะได้พรีเซนเตอร์เป็นคุณใบเฟิร์นสำหรับศรีจันทร์นะคะแล้วก็
อะฮะ
PROXIE ก็จะเป็นศศินะคะก็เอ่อก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่เคยจัดมาก่อนนะคะ mix เอ่อทั้ง
อะฮะ
company อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันค่ะแต่ว่าเราต้องการจะบอกว่ารากฐานของบริษัทเราอะค่ะมาจากตัว Base Makeup เนี่ยแหละค่ะก็มาจนถึงทุกวันนี้ที่เราก็แตกพอร์ตแตกอะไรไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอาจจะให้พี่บินเสริมในเรื่องของเอ่อ
ฮะ
history ของเอ่อตัวแป้งม่วงนิดนึงแล้วกันค่ะแป้งม่วงในตำนานเลยอะค่ะ
อะฮะ อะฮะต้องเริ่มที่ใบเฟิร์นก่อนไหมคะใช้แล้วจะต้อง
อ่า
สวยที่เหมือนใบเฟิร์นเลย
<chuckles> สวยกว่าค่ะ
เออ อาน่ะล่ะ
เอ่อ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเฟิร์นก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวศรีจันทร์มาจนถึงเข้าปีที่ หก นะคะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจเป็นเกียรติมากๆ ภูมิใจจริงๆที่ได้เติบโตไปกับศรีจันทร์เนาะ เฟิร์นเห็น หลายๆ Product เนาะ เฟิร์นก็เติบโตมากับหลายๆ Product แล้วก็แตกลายไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังชื่นชอบแล้วก็ใช้ดีเรื่อยๆในทุกอย่างค่ะ ก็ ก็ดีใจที่ได้ explore อะไรใหม่ๆไปด้วยกัน แล้วก็ทั้งตามเทรนด์ แล้วก็มีคุณภาพมากๆ แต่เฟิร์นเชื่อว่าไม่ต้องพูดเยอะ คือคนไทยทุกคนรู้จักแล้วก็รักศรีจันทร์แน่นอน
อืม ผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์เราเราเราได้ใช้เองมันเป็นยังไงบ้างคะสำหรับน้องเฟิร์นเอง
ตอบโจทย์มากๆค่ะ อย่างที่บอกรู้เลยว่าคิดมาอย่างดีแล้ว ใส่ใจรายละเอียดมากๆ รู้ว่าความต้องการของเราคืออะไร ไม่ต้องไปไฟล์หาจากที่อื่นประเทศอื่นเลยของเรามีครบจริงๆ แล้วก็ทุกอย่างเหมาะกับสภาพอากาศ สภาพผิวใช้ง่ายค่ะ แล้วก็เหมาะกับเรามากๆ
แม้อากาศจะร้อนบ้านเราแต่ก็ศรีจันทร์เอาอยู่แต่มาก
เชิด อยู่เอาอยู่
พูดหาอีกท่านหนึ่งครับ เรียกว่า
ครับผม
ผลิตภัณฑ์แบบว่าจับต้องง่ายด้วยในราคาที่ย่อมเยา แล้วก็คุณภาพดีด้วยใช่ไหมครับ
ก็เราพยายามทำผลิตภัณฑ์นะครับของโดยฝีมือคนไทยเองเนี่ยคิดค้นและพัฒนาแล้วก็ทำให้คุณภาพเนี่ยเทียบเคียงกับเอ่อผลิตภัณฑ์ชั้นนำของระดับโลกนะครับในราคาที่คนไทยเข้าถึงนะฮะแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวแล้วก็สภาพอากาศบ้านเรา นะครับเอ่อถ้าเกิดทุกคนจดจำตัวแป้งม่วงในแป้งฝุ่น Translucent เนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตของของของบริษัทนะครับในกลุ่ม Base Makeup ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็แข็งแรงตรงจุดนี้มากๆนะฮะ
เรียกว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อย ๆ นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ?
ก็ภาพรวมนะครับเอ่อในกลุ่ม Base Makeup เนี่ยถ้านับแบรนด์ไทยเนี่ย Market Share ในในของ เอ ซี Nielsen เนี่ยเราเราเป็นแบรนด์อันดับที่หนึ่ง นะครับในในหมวดนี้นะครับก็เอ่อ เอ่อสอดคล้องนะครับกับการเติบโตนะฮะและการโฟกัสของทางแบรนด์นะครับในในหมวดของ Base Makeup นะครับทั้งสองแบรนด์
ได้ตัวแทน PROXIE ก่อน
ตัวแทน PROXIE หนึ่งคนเป็นไงบ้างกับร่วมงาน
ตัวแทน PROXIE ให้พี่ ศรีจันทร์
ครับผมก็พวกเราเองครับก็เรียกได้ว่ามีความสุขครับผมแล้วก็ happy มากๆแล้วก็ดีใจครับผมที่เอ่อทางศศินะครับผมได้เลือกพวกเรา PROXIE นะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็พวกเราเองก็ใช้ดีครับผมแล้วก็ใช้มาตลอดครับก็อย่างที่เห็นครับพวกเราก็เต้นนะฮะงานอาชีพเราก็คือการเต้นใช่ไหมครับผมเหงื่อแตกเหงื่ออะไรกันคือก่อนหน้านี้คือบอกตรงว่าอยากวันนี้มากๆแต่คือพอตั้งแต่ศศิเข้ามาเนี่ยคือช่วยพวกเราได้มากเลยครับผมทั้งเรื่องคุมมันเอยทั้งเรื่องผิวเอยครับผมก็ขอบคุณทางศศิอีกครั้งครับที่เลือกพวกเรา PROXIE ครับ
อ่า ผู้บริหารฝากนิดหนึ่งครับ จะมีโพรโมชันหรือแคมเพนอะไรอีก
ให้หอยอ่ะหอยพูดครับ
อ๋อได้ค่ะ
<chuckles> ได้เลย
โอเคค่ะ ก็จริงๆอะอยากให้ติดตามปีหน้ามากๆนะคะ ก็คือแบบอันนี้ก็ปลายปีแล้ว แล้วก็อ่า December แล้วก็เหมือนเป็นช่วง celebration เอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงแบบ festive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อจัดงานดีๆแบบนี้นะคะ รวมแบรนด์แล้วก็ปีหน้าก็เอ่อฝากติดตามอ่าบริษัทศรีจันทร์สหโอสถด้วยละกันค่ะ ทั้งแบรนด์ศรีจันทร์แล้วก็แบรนด์ศศิและมีแคมเปญเพียบๆรออยู่ค่ะ
โอเคครับ
ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ะ มาถ่าย
อ๋อถ่ายรูปรูปอ๋อโอเคโอเค
มองตรงได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมคะ โอเคนะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับ